เชียร์กันต่อไป ลุ้นกันต่อไป คุณกันและคุณเก่งของเรายังอยู่กับเราเหยียดไปเฉียดมาเกือบไม่ผ่านรู้สึกว่าผ่านรอดครึ่งแรกไปแล้วเครดิตถือว่าดีแล้วผ่านครึ่งแรกใช้ได้เข้าสู่ครึ่งหลังเหลือห้าข้อเท่านั้นนะฮะและคู่นี้เลือกมาได้นะฮะเป็นเรื่องราวของเงินสดๆเลยทรูมูฟ
ครับผม ใช้ได้
สามจี Wi-Fi จะมอบให้ถึงหนึ่งล้านบาทนะครับรางวัลเรามีทั้งเงินล้านบ้านแล้วก็รถนะฮะรถเป็น Toyota New Vios หนึ่งจุด ห้า จี Limited นะครับท้าทุกสิ่งที่ท้าทายอย่างที่ใจอยากเป็น Toyota New Vios Make it happen ภายใต้ดีไซน์ใหม่สไตล์หรูที่ท้าทายทุกสายตา เอาแล้วนะฮะพร้อม
พร้อมครับ
นี่คือครึ่งหลังแล้วนะครับข้อที่หก ถามเรื่องอะไรดีปกติกีฬาคุณกันเล่นไหมกีฬาชอบ
ครับเล่นครับฟุตบอลครับ
ที่สุดฟุตบอลโอ้ถ้าฟุตบอลอันนี้ก็ต้องรู้จักดีตะกร้อก็เคยเล่นสิ
ตะกร้อเคยเล่นครับ
เพราะฟุตบอลตะกร้อต่างๆก็ทักษะคล้ายๆกันแต่ตะกร้อก็อีกแบบหนึ่งไป
ครับ
นะฮะเซปักตะกร้อเซปักตะกร้อ เรียกแล้วเคยถามเรื่องราวรายละเอียดต่างๆเหล่านี้ไหม เรียกเฉยๆใช่ไหม
เรียกเฉยๆครับ
นั่นไง
ถามว่าเซปักตะกร้อคำว่าเซปักในเซปักตะกร้อ แปลว่าอะไรครับ กอไก่ แปลว่า มาเลเซีย
มาเลยมาเลย
หรือขอไข่แปลว่า เตะ
มาเลยมาเลย
เซปักแปลว่าอะไรครับหนึ่งนาทีจับเวลาครับ
แต่ตะกร้อนี่มันน่าจะเป็นกีฬาของไทยหรือเปล่า
จากการทำรายงานอีกแล้วครับอันนี้เคยเคยทำรายงานใช่
เอาอีกแล้ว บอกแล้วอย่าไปเรียนหนังสือเยอะ เรียนแล้วฉลาดหมดเลยอ่ะทำรายงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรกีฬาอย่างนี้เหรอ
แต่ว่า มัน เกี่ยวกับเซปักตะกร้อเลยครับมันก็เคยเคยเคยรู้ว่าเหมือนกับว่าเป็นมาเลเซียเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของกีฬานี้ครับ
เจาะเรื่องนี้เลยเหรอ โอ้โหเอาละเอาละ
ใช่
โอ้โหการนี้ได้แล้ว
เอ่อเซปักตะกร้อเนี่ยเวลาเวลาท่าเสิร์ฟหรือว่าหรือว่าท่าที่เขา กระโดดตบเนี่ยนะครับมันส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ที่มันเป็นท่าเตะแล้วเป็นเตะขาเดียวไงฮะ
อืม อืม
มันก็จะเป็นแบบว่าแล้วมันก็จะ
อืม ตอบ
เตะเตะขาเดียว มันมันผมเลยคิดว่า
ไม่มีใครฮืดฮัดอะไรบ้างเลยเหรอ แหมที่กันยกปุ๊บ ระวังนะเดี๋ยวล้ม กำลังไปวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องราวท่า
ใช่ครับ
แล้วยังไงอ่ะ
เซปักเป็นภาษามาเลไหมแปลว่าเตะเตะตะกร้อ
ชื่อเซปักตะกร้อเนี่ย ที่มามาจากมาจากที่ไหน
อ่า
ก็คงจะเป็นมาเลเซีย
อ่า
แต่ถ้าถามว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวผม ผมผมเดาว่าน่าจะเป็นเตะมากกว่า
อ่า
กันตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นเตะ
น่าจะไปทางเตะมากกว่าอยู่นะแปลว่าโอเคในขณะนี้เราส่งข้อมูลไปแล้วนะไปฟังคุณเก่งนะ
ครับผม ครับ ครับ
อ่ะคุณเก่งนะฮะไปได้ดีนะฮะครึ่งแรกแล้วสิบนาทีครับข้อนี้เชิญครับ
พี่ก็เห็นว่า น่าจะเป็นขอไข่นะครับกันเพราะคิดว่าน่าเหมือนในภาษาโบราณที่เราเรียนโบราณคดีมาไม่น่าจะมีคำว่ามาเลเซียเราเรียกเป็นอย่างอื่นหรือเปล่า อืมน่าจะเป็นคำกริยาของมาเลเซียนี่แหละ
เราเราถามเขาเมื่อกี้เหรอทำไมเขาถามเรากลับอ่ะตกลงก็คือ ทุกข้อเนี่ยมันตรงกันหมดเลยนะในข้อที่แล้วที่เปลี่ยนก็เหมือนกันก็ยังตรงกันแต่ครั้งนี้ก็ตรงกันอีก
ครับ
แต่เตะมันง่ายไปปะวะ
พร้อมไหม
ครับผม
พร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
คำว่าเซปักตะกร้อแล้วเราเราดูทีไรนะแหมคู่แข่งเราก็คือมาเลเซียนี่แหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะแล้วก็มันทุกทีที่เราชนะเลยนะแล้วส่วนใหญ่เราก็จะชนะเขาด้วยคำว่าเซปักในเซปักตะกร้อ แปลว่าอะไรพร้อมนะฮะตอบว่าข้อ
ขอไข่ครับเตะครับ
ขอไข่เตะ ถ้าถูกถือว่าเตะไปถึง หกข้อแล้ว ถ้าไม่ถูกแนะนำให้ไปเที่ยวมาเลเซียนะ ข้อที่หก คำตอบนะครับ เชียร์อย่างนี้มาทุกครั้งเลย รอยยิ้มนี่แหละ แล้วดูดีๆนะ ถูกต้องนะครับ โอ้ยหกข้อแล้ว หกข้อแล้ว
พี่รักกันที่สุด พี่รักกันมากจริง
โอ้โห มันจริงๆมาอธิบายความเพิ่มเติมเลยแล้วกันก็บอกว่าทำรายงานมาด้วยตะกร้อที่มาเลเซียเล่นเรียกว่าเซปักรากาจาริงนะฮะแปลว่าเตะตะกร้อข้ามตะข่ายนะปีศูนย์แปดก่อนที่จะมีการเสนอกีฬาประเภทนี้เข้าแข่งขันในกีฬาของเซียฟเกมหรือว่ากีฬาแหลมทองนะฮะมาเลเซียและก็ไทยก็ประชุมกันเอายังไงกันดีนะฮะข้อสรุปก็คือว่าเอาวิธีเล่นละกันวิธีเล่นรูปแบบการแข่งขันไปเป็นมาเลนะฮะนี่เป็นการผสมผสานนะครับอุปกรณ์การเล่นการแข่งขันความสูงของเน็ตเอาแบบไทยแล้วก็ตั้งมารวมกันเอาชื่อมารวมกันเรียกว่าเซปักตะกร้อโดยคำว่าตะกร้อของไทยก็เป็นลูกตะกร้อคือสิ่งนี้ส่วนเซปักก็แปลว่าเตะถือว่าวิเคราะห์มาได้ดีไม่ได้รู้ถ่องแท้นะฮะแต่วิธีการค้นหาคำตอบมาถึงข้อนี้หกข้อเลยนะครับถูกต้องนะครับ
ครับ ครับ
โอ้โหไปกันใหญ่แล้วครับ มาได้ดีมากๆเลยหกข้อผ่านไปแล้วจากนี้ไปเป็นข้อที่เจ็ดครับ เอาละข้อที่เจ็ดเอาอะไรดีของ
ขออีกแล้วนะครับ
สิ่งนี้จะเคยเห็นหรือไม่เชิญนำของสิ่งนี้ออกมาครับ <laughs>
อะไรกันอะไรกัน
อันนี้กรี๊ดกราดให้กับอะไรไม่ทราบเอาละนี่เป็นข้อที่เจ็ด
ครับ
ตอนนี้คุณการเห็นอะไรครับ
เห็นทะลุล่มเข้าไปครับ
ยังโชคดีนะยังยังมีคำว่าร่มติดมาบ้างนะ
เห็นร่มครับ
เออร่มนะหลักหลักการเราอยากให้ดูตรงนั้นถูกแล้วล่ะ
แต่ผมชอบมากเลยนะครับสิ่งของที่เอามาแต่ละชิ้นเนี่ย
มันเป็นความรู้
มีความรู้ใช่ครับมันเป็น
เออของแต่ละอย่างเป็นความรู้นะอืมไปจนได้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้
ครับ
คือร่ม
อัมเบล่า
เอ่อ umbrella umbrella นะฮะ ร่มข้อมูลในข้อนี้ เราจะเน้นไปถึง ร่มที่ประดิษฐ์ขึ้น ครั้งแรกของโลก ถามง่ายๆ ถามว่า ร่มคันแรกของโลก มีเอาไว้เพื่อ กันอะไรกันแน่ กอไก่ครับกัน ฝน ขอไข่กันแดด หนึ่งนาทีจับเวลาครับ
โอ้ God
ย้อนอดีตไปเออ
สมัยก่อนน่าน่าจะมีสงครามเยอะครับ
เอาย้อนอดีตเป็นสมัยสงครามนะวิธีการคิดของเขานะ
ถ้าเกิดว่าเราเราใช้อาวุธเนี่ย
ฮะ
พวกแดดอะไรคงคงจะไม่กลัวครับ
ตะวันออกกลางอะไรพวกนี้มันก็น่าจะ เป็นแดดหรือเปล่า
ปืนเนี่ยหรือว่า หรือว่า อาวุธอะไรที่ที่เราโดนน้ำไม่ได้เนี่ย
มันน่าจะกันแดดไหม
การคิดว่าเนี่ยถ้าเกิดเป็นช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็น ทำเพื่อกันฝนมากกว่า
ให้ร่มไงร่มไงร่มเงาไง
ในใจตอนนี้มาทางฝนมากกว่า
ครับ
เพราะเทียบจากเรื่องราวของ
ของ
อดีตที่มีการต่อสู้สู้รบมากกว่า
อดีต ครับผม
ไม่ตรงกันแล้วอ่ะ
ประมาณนี้นะเราจะไปฟังคุณเก่งนะสุดท้ายจะตอบอะไรอยู่ที่เราดูนะคุณเก่งครั้งนี้จะให้ข้อมูลความเห็นยังไงครับสิบวินาทีนะครับเชิญครับ
ความเห็นส่วนตัวของพี่เป็นแดดอะการเพราะพี่คิดว่ามันน่าจะ
เอาละเริ่มไม่ตรงกันแล้วครับ
มันน่าจะเป็นแบบยุคโบราณมากๆเลยเริ่มต้นสุดอะแล้วน่าจะใช้กับพวกแบบเชื้อพระวงศ์หรืออะไรพวกภาพตามผนังอียิปต์อะที่ถือกันแดดให้กับพวกเชื้อพระวงศ์อะไรพวกนี้คนธรรมดาน่าจะไม่มีร่ม
เอาละไม่ตรงกันครับ เราดูมาหกข้อตรงกันในใจขณะนี้คิดอะไรฮะจะได้ตามไปทัน
ตอนนี้คิดไปทาง ทางฝนครับ
ขอฝนไงมีคนขอฝนแล้วแบบออกมาลงมาแล้วดีใจออกไปวิ่งตากฝนกันไม่มีคนขอแดดนี่
ให้พี่เก่งมาตอบได้แล้วกันได้
อ๋อเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนตัวเหรอฮะ
เก่งครับ ครับผม
โอ้ยบ่อยนี่หว่า
ตกลงไม่ตอบนะฮะ คุณเก่งลงมาครับ เอาแล้วนะสิทธิ์ของผู้เล่นนะฮะจะสามารถเปลี่ยนตัวได้ สูงสุดคนละหนึ่งครั้งเอาละปรบมือต้อนรับมา <laughs> ที่มีหูให้ฟังเพราะว่าต้องมีการเดินทางจะได้ได้ยินที่เราระหว่างทางด้วย เนื่องจากจะมีการเปลี่ยนตัว ผมอนุญาตให้คุณยืนอยู่ด้วยกันจนจบข้อนี้เลย เอาละ